นี่ไม่ใช่ Roblox จริงๆครับ นี่ไม่ใช่ Roblox นี่คือเกม นี่คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Polytoria นะฮะ เป็น polygon เหมือนกันเหลี่ยมๆเหมือนกัน ผมเห็นเกมนี้มาจากคลิปของคุณคลิกคราฟนะครับ ที่เขาบอกว่าผู้เล่น Roblox เนี่ยจะออกจากเกม Roblox ไปหมดแล้วเพราะไปเล่นเกมนี้ สร้างชื่อก่อน มันต้องใช้อะไรไหม มันตอนนี้เป็นตอนบ่าย ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง มาเล่นเกมนี้ก่อน หิวข้าว โอ้โห นี่คือตัวละครของเรา <laughs> โอ้คือเว็บโหลดค่อนข้างช้านะ มีเกมอะไรให้เล่นบ้าง โอ้โหลดนานมาก <laughs> เล่นในนี้ก็ได้ เป็นเกมแบบคลาสสิกของ Roblox เลย เล่นได้เลยไหม ตอนนี้คนเล่นกี่คนเนี่ย มันเซิร์ฟอะไรยังไง มีคนเข้ามาเล่นแล้ว สามหมื่นกว่าคน โอ้ <laughs> ทำไมหน้าจอมีแค่นี้ มันควรจะแบบเป็น default ที่แบบเต็มจอหน่อยสิ อันนี้กำลังโหลดอยู่ อันนี้ไม่ใช่หน้าหน้าหน้าเกม ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือแบบเป็นการโหลด โหลด asset ต่างๆโอ้ <laughs> จริงๆครับ หน้าเว็บมีแค่นี้อะ ขยายมา และนี่คือ Roblox <laughs> เพื่อไปทำอะไรตรงนู้น อ่า เราต้องยังไง เป็น โอ้โห แค่เดินชนก็ล้มแล้ว เดี๋ยวสิ ลุกขึ้นสิ ฮะ แล้วคืออันไหนคือ คือ อันนี้คือเสียงเดินใช่ไหม เสียงเดิน เดินบนหญ้า แล้วอันไหนคือแบบ เป็นมหันตภัย มหันตภัยร้าย อันไหนคือมหันตภัยร้ายที่กำลังจะมาทำลายเรา Survive Disaster ว่าไหนพายุพายุ อ๋อ นี่ไง คลื่นสึนามิมา โอเค หนีคลื่นสึนามิแบบนี้ก็ได้ ไม่ต้อง brainrot หนีคลื่นสึนามิ แบบ แบบนี้ <laughs> ขึ้นบันได บันไดอาจจะแบบทำขั้นไม่เท่ากัน เลยเดินช้า เลยเดินสะดุดสะดุด <laughs> วูบ อ๋อ น้ำมา สึนามิขึ้นมา หมดแล้วเหรอ อ๋อ อันนี้วิ่งได้ วิ่งได้ โอเค โอเค เอามา มา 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 อืม ผมชนะ ผมชนะเหรอ ช่วงแรกมันอย่างนี้แหละ คือเป็นอะไรที่เริ่มใหม่ อาจจะลำบากนิดนึง brainrot ก็ยัง search ไม่เจอนะฮะตอนนี้ อ่ะ ใน Roblox มีเกมนี้ อันนี้ก็มีเกมนี้ ทำงานที่ร้านพิซซ่า <laughs> อันนี้คือร้านพิซซ่าเหมือนกัน คล้ายๆกัน มีความคล้ายกันนิดนึง อ่ะ เราต้องไปเลือกอาชีพก่อน อันนี้คือ เอ็น พี ซี เป็นลูกค้า โอ้โห ตัวหนังสือ อืม เปลี่ยนชุดตรงไหน เปลี่ยนชุด รับ job ก่อน รับ job ก่อน อันนี้คือที่ทำพิซซ่า ทำพิซซ่าได้ไหม ต้องใส่ชุดก่อนไหม ชุด manager อ๋อ เป็น manager อ๋อ ต้องมาเหยียบ ต้องมาเหยียบ อันนี้ อันนี้คือที่เตา อ่า อันนี้ อันนี้คือ อ๋อ ตรงนี้ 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 อ่า นี่เป็นพ่อครัวแล้ว พอเป็นพ่อครัวปุ๊บ เราก็ต้องทำตามออเดอร์ แล้วออเดอร์ยังไม่มา เอาไปรับออเดอร์ก่อน ในร้านนี้มีอยู่คนเดียว แป๊บนึงครับ ขอเปลี่ยนอาชีพก่อน เป็นแคชเชียร์ โอเคครับ รับอะไรนะ รับ อ่า อันนี้ดีกว่า อ่า ชีส พิซซ่า ชีส คืออันนี้ thank you แล้วคือไปนั่งรอใช่ไหม เอ้า ยังไม่ได้ทำพิซซ่าเลย อ่า sausage พิซซ่า ได้ไหม ได้เลย อือฮึ thank you แล้วคือ ไม่ต้องรอรับของเหรอ อ่า อะไรนะ โซดา thank you โซดา อ่า โซดา pepper โซดาเรียบร้อย <laughs> พิซซ่าไม่ต้องทำครับแล้วอันนี้คือหยิบยังไงเนี่ย dragger หยิบ หยิบ อ๋อ หยิบอย่างนี้หยิบอย่างนี้ หยิบกด อ๋อ โอเคครับ ลากมาแล้วก็เอามาเข้าเตา อืม แล้วก็ทีนี้ก็ปิด ปิด ปิดเตา อ่า <laughs> เล่นเป็นแล้ว เล่นเป็นแล้ว เสร็จปุ๊บรอใช่ไหม หรือว่าต้องจุดไฟก่อน ไม่ไม่ไม่นี่นี่นี่เริ่มเริ่ม เริ่มเกรียม เริ่มเกรียม อย่าให้ไหม้นะ อย่าให้ไหม้ คือ dragger คือเป็นการใช้มือในการกดนู่นกดนี่ ได้ยังอ่ะ อันนี้คือมาใส่หน้าต่างๆ แล้วคือไม่ได้ทำแล้วทำไมลูกค้าถึงได้พิซซ่า เอามาเปิด แล้วก็หยิบพิซซ่ามาตรงนี้ พิซซ่ามาวางตรงนี้ แล้วก็ อ่าอ่าพิซซ่าชีส ชีส ใส่ชีส ใส่ชีส ได้ไหม หรือว่าวางตรงนี้เหรอ วางตรงไหนอะวางตรงนี้หรือเปล่า แล้วก็หยิบชีส เอาเอาเอาไปไหนอะไปไหน เอาเอาไปห้องนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง มาห้องนี้เหรอ ใส่กล่อง อ๋อ ห้องใส่กล่อง มาอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วคือยังไม่ได้ใส่หน้าอะไรเลยนะ โอเคครับผม <laughs> ลูกค้ารอแป๊บหนึ่งครับ อ่า พิซซ่า อะไรนะ ซอสเซจ โอเคครับผม แล้วก็อันนี้รับอะไรไม่รู้ อ่ะ เลือกเลือกไป อือฮึอย่ากินเลยร้านนี้ เชื่อผม ไปดูนู้นหน่อย ในหมู่บ้าน อือหือ เสียงเดิน อันนี้เสียงเดินบนพื้นถนน นี่คือ เอ็น พี ซี มายืนรอที่หน้าบ้าน สวัสดี เอ็น พี ซี รับพิซซ่าไหม คุยได้ไหมเนี่ย ฮัลโหล คุยก็ไม่ได้ สวัสดี สวัสดี ใช่ครับ เกมนี้จะมาแทนที่ Roblox อย่างแน่นอน แต่ในคลิปคุณขีดครับก็บอกนะว่า คือเดี๋ยวคนก็ลืมไปเกมนี้ พูดพูดกันไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ลืม มันก็น่าจะ <laughs> น่าจะอย่างนั้นแหละครับ <laughs> เพราะเกมมันก็เหมือนเกมมือถืออะ คือมันเหมือนเกมมือถือมากกว่า ลงน้ำได้ไหม โอ้วใต้น้ำคือท้องฟ้า สามารถกดปุ่มตรงนู้นตรงนี้ได้ก็โอเคแล้วฮะ อ๋อ มีซื้อ item ด้วย trade item อันนี้คือหน่วย หน่วยเงินใช่ไหมเนี่ย ใช้หน่วยเงินในการซื้อ มีผมมีต่างๆ หมวกเจ๋งมากเลย หมวกเจ๋งจริงๆ Polyglove ไอ้สักเกมหนึ่งมาเพื่อจะเจอเกมที่แบบตื่นตาตื่นใจหน่อย มีเพลงด้วย พิมพ์แชทได้ด้วย Hi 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 สวัสดีเพื่อน ไป อ๋อ เป็น obby ใช่ไหม เป็น obby เป็น obby เป็น map obby นะฮะ ที่มีเพลงอยู่ด้วย โอ้ การกระโดด การเคลื่อนที่ก็คล้ายกันเลยนะ เหมือนกันเลย ตัวละครก็คล้ายกัน แต่อันนี้มันมีความหน่วงหน่อยๆอ่ะ เวลากระโดด เวลาเดิน กระโดดไปที่สูงไปข้างบน shift lock ได้ไหมอ่าฮะ ขึ้นมาข้างบนแล้ว ว่ายังไง เอ็น พี ซี คุยได้ไหม คุยไม่ได้ มี เอ็น พี ซี ไว้ทำไมเนี่ย <laughs> <laughs> เราสามารถผลัก เอ็น พี ซี ไปอยู่ที่อื่นได้ อ่าฮะ เป็นแบบ obby กระโดดไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อือฮึ อือฮึ อ๋อ ให้เก็บ orb เก็บ orb เก็บ orb นี่ได้มาแล้วอันหนึ่งใช่ไหม เก็บยัง เก็บยังเนี่ย เก็บแล้ว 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 เรียกว่าเป็น Roblox ในเวอร์ชันที่แบบงบน้อย นี่ก็ orb orb อีกอันหนึ่ง เก็บมา เก็บมา ปึ๊บ อืม สองอันแล้ว เป็นเกมแบบชิลๆใช่ไหม ผ่อนคลาย เล่นแล้วไม่เครียด เก็บหรือยังเนี่ย อ๋อ ปีนบันได ถ้าปีนบันได อือฮึ ทำไมต้องปีนแล้วเอียงเนี่ย ปีนแล้วเอียงจริงนะ แอะ ถึงข้างบนแล้ว มีสูงกว่านี้ไหม โอ้ มี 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 ไป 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 ขึ้นทางไหน ขึ้นทางไหน ไปทางไหนเนี่ย ตรงนู้นเหรอ ตรงนู้นก่อน โอเค อือฮึ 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 ขึ้นตรงนี้ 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 อืม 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 มาด้านนี้ มาด้านนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอ้ น้ำแข็ง โอ้ อืม มันเหมือนเลยนะ texture อะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกันเลย มาตรงนี้แล้วก็ไปด้านนู้น แล้วก็มาตรงนี้ มาตรงนี้ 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 ขึ้นนี่ ขึ้นนี่ หมดหรือยัง หมดแล้ว นี่คือ <laughs> นี่คือลูก orb สีเหลือง ลูก orb สุดท้าย เราชนะแล้วเกมนี้ เดี๋ยวรอดูว่า map นี้ เกมนี้จะมาแทนที่ Roblox ได้หรือไม่ คงอาจจะใช้เวลานานสักหน่อยเพราะว่านี่คือน่าจะเพิ่งเริ่มมั้ง ได้ประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ